ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับพระซุ้มกอนะครับ เป็นพระกำแพงดินกำแพงนะครับ ศิลปะสุโขทัยนะครับ ในยุคพญาฤาไทย หรือพระธรรมาธิราชที่สองนะครับ เรามาดูเนื้อหานะครับ เนื้อหาที่ได้มาลงให้ชมนะครับ อันนี้เป็นพระที่ผมได้มาเก่าเก็บนะครับ จากคลังสมบัติคุณพ่อนะครับ ก็เลยคัดสรรนะครับ จริงๆมีเป็นร้อยๆองค์ แต่ก็ได้มาอยู่ห้าองค์นะครับ ที่มีลักษณะเหมือนกันก็เลยเอาเข้ากล้องนะครับ พันหกร้อยเท่านะครับ แต่วันนี้เรามาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เนื้อหานะครับ ที่ผมว่ามั่นใจว่าเป็นพระซุ้มกอนะครับ ถึงยุค หกร้อยถึงเจ็ดร้อยปีนะครับ ใช้กล้อง สิบเอ็กซ์ นะครับ วันนี้ <coughs> เราเข้ามาดูเนื้อหาข้างในนะครับ จะเห็นแร่มะขามนะครับ เห็นซอกแขนนะครับ เห็นรอยนะครับ ขูดบล็อกขึ้นมานะครับ บล็อกคมชัดนะครับ ตัวพญานาคนะครับ ชิดนะครับ ลายกนก ตัวซุ้มที่เป็นเลขกอไก่นะครับ ตรงนี้ชัดนะครับ ก็ ก็ขึ้นอยู่กับองค์พระครับ บางองค์ก็อยู่ที่การเก็บรักษานะครับ ว่าช่วงที่เก็บรักษาดีไหม อยู่กุชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง ชั้นสามนะครับ กุนั้นมีความชื้น ความร้อนแค่ไหนนะครับ นี่จะเห็นคราบลาดำนะครับ ขึ้นมานะครับ เห็นความเก่านะครับ ผ่านกาลเวลามานะครับ อันนี้กุวัดพระบรมนะครับ จะเห็นรอยตัดนะครับ รอยตัดชัดเจนก็มาลงแบ่งปันนะครับ ให้ผู้ชมที่อนุรักษ์พระเครื่องนะครับ ที่มีอยู่ที่บ้านหรือว่าชอบสะสมอยู่มาแบ่งปันกันนะครับ มาแบ่งปันความรู้กัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ